ก็ถือว่าเป็นการแก้เกมของด้านหยูจือหมินนะครับที่ ส่งเว่ยคิวหยูกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เสิร์ฟเลยนะครับก็จะอยู่มือเซต
โดนบอลหลังครับอัมพรไหลหลังของอัมพรครับได้แต้ม
อัมพร เราก็ใช้ มือเซตเสิร์ฟคะแนนแรกเหมือนกันครับ อุสรา วิกิยุให้ไหลเหมือนกันโหนได้ครับครับ under ข้ามก็ ซื้อ บล็อกเลยครับเราซื้อบล็อกแต่เขาลุกแดนหลังรับได้ อนุมา under ให้มา วิลาวันครับ under ให้อนุมาแต่ว่าติดบล็อกครับ คือบอลยากครับบอลทิ้งดิ่งลงมา
นิ่งนะครับเบอร์8มือเซตของจีนนะครับเว่ยคิวหยู
ชูจลิงเสิร์ฟ อิสราให้ มาตรงกลางเห็นเลยครับ
โอ้โห
เป็นมือซ้ายของเขานะครับเซงชุนเลย อนุมาเสิร์ฟ
โอ้ว้าวมีโชคครับมีโชคเจอแบบนี้เข้าไปครับเรามีโชคบ้าง
พลิกเน็ตโอ้ไม่ทัน
พลิกเน็ต
คือพลิกเน็ตนี่มีสองอย่างคือพลิกแล้วลูกจะเบาลงรับอาจจะง่ายแต่ว่าบางทีเปลี่ยนทางนี่
เปลี่ยนทางครับ
ครับ
แรงครับจังหวะนี้แรง
ครับ เรานำ 3-1 ครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นเซตที่3ได้ดี เซิร์ฟต่อครับอนุมา ลดน้ำหนักลงบ้าง รับได้ เคาะข้ามไปเลย เซต มือซ้ายเคาะเอาแล้วครับมา ให้บุกจากแดนหลังครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ
ทำให้หัวหน้าทีมเขาล้มได้เลยครับ
โอ้โหขอเวลานอกเลย ยูจือหมินขอเวลานอกทันทีครับโดนหนีไป3แต้ม
เรานำ3คะแนนนี่ยากนะครับแล้ว ช่วงต้นเซตด้วย
ครับ ที่หนิงโปเมื่อ 29 มิถุนายนนะครับ สู้กัน5เซตนะครับก็คู่ขี้กันมาก
เซตตัดสินนี่เราชนะ 15-13 นะครับ
ครับมีเซตที่3ครับที่ดิวกันถึง34-32 ซึ่งเป็นไทยเราได้นะครับ
โอ้โห
สู้กันถึง34แต้ม
วันนี้ 30-28โอ้โห
ครับ
จีนก็ทราบนะครับว่า เราที่โอ้โหขยับมาตรฐานขึ้นมาสูงมาก
ครับวันนั้นเล่นกัน2ชั่วโมงนะครับ
เสิร์ฟดีอยู่ครับอนุมาบอลเร็วมา สุยุลีนะครับเล่นบอลสั้นตรงกลาง 2-4 ทีมตามหลัง นี่ลืมจิตออกไปพักนะครับ เสิร์ฟครับซุยลี โอ้ย under แต่ว่าเป็นวิลาวัน
อ้าวได้ครับแม่วิลาวันฉลับบล็อกลงครับ
ถ้า วิลาวันนี่บอลขอให้บอลได้แก้นี่ ทำได้ดีตลอดนะครับ มาดิพักลิเบโร่2คนดูครับดู การแก้เกมแต้มต่อแต้มของโค้ช อภรเสิร์ฟ ครับเดี๋ยวต้องลงมาครับลิเบโร่ มันฮุยนะครับ มาเลยครับเซงชุเล่23 ปี186 เซน ปิยนุชรับครับ เป็นวิลวันเซต จางเซียนรับได้บอลหลัง โอ้โหแรงมาก ตบแรงจริงๆครับเซงชุเล่
ขยับมา4-5ครับ
จากที่เรานำ3คะแนนนะครับ
ครับ
เซงชุเล่เสิร์ฟอีกครั้งครับ ตามน้ำ โดนปลายมากครับปลายนิ้ว รับได้เอามาอีกทีครับ เป็นวิลวันเซตให้ โอ้โหเป็นวิลวันเซตครับไม่ใช่เป็นนุสรา
5 เท่าครับ จีนขยับมาได้เร็วมาก3แต้ม บล็อกจับได้ครับ
ดูคะแนนนี้ครับคะแนนนี้ถ้าเราได้ก็ ยังโอเคเลยครับเพราะเราบุก5เท่ากัน
นิ่งมากครับพยายามให้ผ่อนคลายที่สุดครับแล้วเสิร์ฟ
ตั้งมาเอี่ยวตัวตีครับมาริกา เขาถอยไป มาถอยไปไกลแล้วออก
ออกครับออกไม่ทัชด้วยครับ
ผู้เล่นจีนฟ้องครับ
ครับ คุยครับตีตัวตีหัวเสาของเขา
ยังนำอยู่นะครับเรายังนำจีน6-5มาริกาเสิร์ฟ บอลหัวเสาโอ้โหรับได้ครับวันนา
รับได้ครับ
วันนี้เจอหนักๆโอ้โหยังอยู่เอาแล้วครับเลือกให้แดนหลังพลิกเน็ตกลายเป็นดีโอ้โห
เรียบร้อยครับ ต้องชมวันนาเลยครับ ตบหนักมากครับ
โอ้โห แล้วบอลหนักบอลเบารับได้หมดครับเมื่อสักครู่โดนหยอดก็พุ่งรับได้
ครับ เข้ามารองได้ทันนะครับ
วันนาดีแบบ เลข3นะครับ31ครับแต่ว่า31ที่คล่องมาก
กลับไปนำ2แต้มอีกครั้งหนึ่งครับ
มาริกาเสิร์ฟ ล้นหรือเปล่าครับมา
อ้าวจะโอเวอร์ครับ
เรา
เราเล่นก่อนครับ
โอ้โหแม่ คือก็
ต้องชิงจังหวะอยู่แล้วนะครับ
ไม่เป็นไรครับเราเสิร์ฟเขาได้ก็ได้ไปแต่เขาเสิร์ฟเราควรได้ครับเราควรได้ในคะแนนนี้ หุยเสิร์ฟ ตอนนี้จีนเสิร์ฟดีทุกคนนะครับ นุสราตั้งมาให้วิลาวัน
เขาบล็อก ได้ครับจับบล็อกได้
เริ่มต้นตั้งแต่เขาเสิร์ฟดีนะครับ
ครับเพราะว่าเราเปิดบอลแรกถือว่าไม่เข้าจุดเท่าไหร่นะครับ ทำให้นุสราต้องขยับมาเซตยากนะครับ
เท่ากันแล้วครับ หุยเสิร์ฟต่อ
เนี่ยครับ
นี่ อ้อมเสาครับอ้อมเสาโอ้โห เขาเสิร์ฟดีจริงๆครับแล้วบอกได้เลยว่าทุกคนครับ 8-7 ครับจีนนำ technical timeout ครับ คะแนนก็ยังคู่คี่กันนะครับจีนกลับมานำไทย 8-7 under ครับปิยนุช under ให้ปลื้มจิตตีอ้าวสวยครับ
อ้าวตีใส่ลิเบโร่เลยนะครับ
นี่ครับ
จางเซียนครับ
นี่ขาด หวังยี่เหมยซึ่งอาจจะไม่สมบูรณ์แล้วก็จางเล่ยอีกคนหนึ่งครับ
ครับ
ก็จะเป็น ชุดที่ดีที่สุดของเขาแล้วครับ
โอ้เราต้องแก้ตีไม่ข้ามตีไม่ข้ามครับมือเซตต้องแก้ครับมือสักครู่ที่ชิดเน็ตมากครับ
อ้าว
ไม่กล้าเล่นจังหวะสอง
โอ้นี่สถานการณ์พลิกไปพลิกมาทุกเซตเลยนะครับ
ครับ
โอ้โหเราเซตนี้เรานำ3คะแนนโดนตามทันโดนแซงตอนนี้กลับมานำยอดนี่ครับแล้วจะรับยาก
อ้าวแม่มีดวงครับมีดวงรับมาแล้ว
อ้าวครับโอ้โห มีโชคเหมือนกัน โอ้โห
ฉลับเน็ตโอ้โห
ยิ้มกันใหญ่ครับโอ้โห
ว่า เจอแบบนี้มึนครับจีน10-8ครับโอ้
นำ2คะแนนครับ วิรวันเสิร์ฟ หยอดอีกแล้วครับน้ำหนักที่สุดยอด
หยอด
ทันครับทัน ให้ปลื้มจิตโอ้โห
ออกครับ
เหมือนโหนตีไปหน่อยครับจังหวะตัวหล่นลงมาแล้ว ถึงจะเอื้อมถึงนะครับ บังคับเลยยากนะครับบังคับลูกยาก หยางจุนจิงเสิร์ฟครับยังตามไทยนะครับ9-10ให้ รุกจากด้านหลัง
ออกครับเช็คแล้ววิลาวันเช็คแล้วออกครับ
ออก ขอให้นำ2คะแนนไปเรื่อยๆนะครับ
11-9ครับ
เริ่มจิตเสิร์ฟ ดีครับ เวกิยูให้โอ้โห กระโดดรอเลยครับแล้วเวกิยูนี่เซตใส่มือให้เลย บอลของเซงจุนเล่ยหมายเลข12นี่หลากหลายมากเอาครับหัวหน้าทีมเสิร์ฟ เวกิยูนะครับเสิร์ฟ นุสราขยับไปให้มาแล้วครับอัมพรโอ้ออกครับ
ออกครับ 11 เท่าครับจีนนี่ขยับมาเร็ว
ถอนหายใจเลยนะครับเซงจุนเล่ยครับ มีเสิร์ฟจี้โอ้โหเขาเสิร์ฟจี้เลยนะครับ
ออกครับออกแม่วิ่งไปแล้วเช็ค โอ้นี่เสิร์ฟจี้ครับไว้คืออยู่เสิร์ฟไปที่ลิเบโร่ของเรานะครับ
แม่นมากครับโอ้โห
แม่นครับ เปิดบอลแรกไม่ดีแต่ว่ายังตีฉลับนะครับได้แต้มนี้ครับ
เอาครับดูนุสราเสิร์ฟบ้าง พลิกเน็ต
เอา วันนี้พลิกเน็ตเยอะครับ บล็อกเกี่ยวเอาดูมาครับ
ติด โอ้โห เริ่มต้นจากเสิร์ฟพลิกเน็ตก่อนทำให้เขารับแล้ว เซตให้บอลหลังเล่น มารับตบอีกแล้วครับวรรณาบัวแก้ว หยอดเหมือนกันโอ้โหน้ำหนักสุดยอด
วันนี้เราวางแผนมาเสิร์ฟ
โอ้โห นี่ต้องซ้อมมาอย่างดีครับนุสรารับเองครับรับบอลแรกเองให้อนุมาตี โอ้โห
เรียบร้อยครับ14-11 ครับ คือเสิร์ฟหยอดนี่ก็เปิดยากแล้วครับ
คือน้ำหนักต้องสุดยอดจริงๆเพราะว่าต้องซ้อมเลยครับ
ครับ เสี่ยงต่อการไม่ข้ามสูงครับ
คือถ้า กะเสิร์ฟหยอดแล้วแรงไปนิดนี่เขารับง่ายมากเลยครับ
ครับ
แต่ว่าถ้ายิ่งย้อยลงมาหยดลงมาหน้าเน็ตนี่โอ้รับยาก นำ3คะแนนครับทีมไทย โอ้หลากหลายครับมีเสิร์ฟให้งงเลยครับบล็อกได้อีกโอ้โห
เอ้าบล็อกได้ครับโอ้โหอัมพรครับขึ้น3คน
จะขอเวลานอกหรือเปล่าครับ ยี่จุนหมิน
15-11 ครับ โอ้
อีกคะแนนเดียว
ชิงจังหวะเลยครับ ไม่ได้ครับรอไม่ได้
ครับอีกคะแนนเดียวจะ technical timeout นี่
ไม่งั้น ห่าง
อาจจะเป็นลางไม่ดีเพราะว่าต้องเสียคะแนนเลยชิงขอเวลานอกก่อนครับ
ครับ พอมาดูอีกครั้งครับนุสลา
จากเสิร์ฟหยอดอยู่ดีๆครับมาเสิร์ฟแรงขึ้น
นี่ครับ ขึ้นกัน3คนนะครับมีวิลาวันกำพรนะครับ
ทำงานหนักจริงๆนะครับโค้ชออสครับกิติพงศ์รัชดาเกรียงไกร
ถ้าไปปล่อยให้เป็น technical timeout นี่ไม่ไหวครับห่าง5แต้มครับไม่ดีครับ โค้ชของจีนครับ หยูจือหมิน
นุสราเซิร์ฟต่อนะครับ
อ้าวเปิดยากหน่อยครับแล้วต้องใช้ลิเบโรเซตครับ ได้ครับวนา
โอ้วันนารับได้ เสร็จกลับไปด้านหลังโยกไปหลังมาแต่ว่ารองได้ครับ under เหมือนกัน ออกหรือเปล่าครับเราฟ้องว่าออกครับโอ้โห
ออกครับ ออกครับออกครับ technical timeout ครั้งที่2ครับ16-11ครับ
นี่เป็นการนำถึง
ห่างครั้งแรกครับ
5 คะแนนครับ
นำจีน5คะแนนครั้งแรกครับ
พักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ ชมและเชียร์กันต่อนะครับวอลเลย์บอลหญิงคู่ชิง ไทยนำจีน 16-11 นะครับ เรามีโอกาสบุก ให้ออนุมาเขาบล็อกได้ ไม่เป็นไรครับเราเสิร์ฟเขาได้แต้มก็ถือว่าเป็นธรรมดา จีนตามไทย4คะแนนนะครับ ชูจุลิงเสิร์ฟ น้อยครั้งนะครับที่เรานำ5คะแนนนะครับ
ครับ อ้าวแม่ไม่เสิร์ฟไม่พลาดมาพลาดเซตนี้ครับจังหวะสำคัญเลยครับ
โอ้นี่ไม่เสิร์ฟเสียมันนานมากนะครับตั้งข้ามเซตมาเลยนะครับจีนนี่เสิร์ฟไม่เสียมา
ครับ
นานมากมาดูออนุมาเสิร์ฟบ้างครับที่ผ่านมาก็เสิร์ฟไม่เสียนะครับ นั่นแหละครับโอ้โห วิ่งมา under ให้ครับวิรวันแก้รองโอ้โหสุดยอดครับ
ครับวันนาครับ
โอ้โห นี่แหละครับ 4จังหวะหรือเปล่าครับโอ้ยังอยู่แต่ออก
อ้าว ไม่ มาตกใจเลยว่าเมื่อสักครู่นี้แม่โค้ชออสบอก4จังหวะนะครับก็ 4จังหวะครับเพราะว่าไม่ข้ามครับ
ใช่ครับดูจัง4 จังหวะ ดูยังไงก็4จังหวะนะครับ
ดูจากภาพช้า
แต่ดีนะครับเขาตีออกไปทำให้ไม่มีปัญหาแต่คนที่ชมต้องวันนาครับพรวดเข้ามารับได้เลยครับโอ้โห
โอ้โห ครับเข้ามารองได้นะครับเอาละครับ18-12
ลิก
พลิกเน็ตวันนี้แหมไม่พลิกเน็ตบ่อยครับ วันนาครับเหนียวครับ
โอ้โห วันนา ออกอีกครับ
ออกครับแม่นุสลาพยายามเช็คครับ
นำ7 คะแนนครับ
โอ้นำจีน7คะแนนครับ 19-12
เรานำจีน แล้วตอนนี้เปลี่ยนเอามี่หยางลงมานะครับแม่เว่ยคิวยูอาจจะ ไม่สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ
แล้วเปิดบอลแรกไม่ค่อยได้ด้วยนะครับจีน
ครับ นี่มี่หยางมือเซต ที่ลงมาตลอดกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เว่ยคิวยูลงมาในเซตที่แล้วต่อเนื่องมาถึงครึ่งเซตนะครับ
ครับ
เรานำ7คะแนนไม่เป็นไรครับเสิร์ฟติด ขอให้จีนเสิร์ฟแล้วเราได้แต้มนะครับ
เพราะว่าใกล้ถึง20แล้วนะครับเซตนี้
วันนี้ที่ถือว่า
สมบูรณ์ครับเซตนี้สมบูรณ์แบบทั้งรุกและรับ
ซุยหลีเสิร์ฟครับ 13-19 บุษราบอลเร็วบ้างมา
โอนมาแล้วครับ20แล้วครับขึ้น20แล้ว
อาจจะตียากสักนิดหนึ่งแต่ว่าก็ได้แต้มนะครับ วันนี้วิลาวันก็สุดยอด นิโบโรของเราทั้งวันนาทั้ง
ปิยนุชนะครับผม
โอ้โห ทุกคนครับ นำ7คะแนนครับเรานำจีนนะครับ20-13มีหยางให้หัวเสาตีดักได้อีกครับ มาแล้วออนุมาเซต มาริกาเอาแค่เบาๆครับ
โอ้ เอาข้ามฉลับบล็อกลงครับ
เบาๆก็ได้แต้มได้เหมือนกันครับ
21ครับเหลืออีก4ครับโอ้
งงเลยครับดูผู้เล่นดูแววตาผู้เล่นจีนนี่งงครับดู
นี่ครับโอ้ เซตนี้ต้องปล่อยแล้วครับจีน ไล่ยากครับ8คะแนนครับ
มาแล้วถาประภัยพันธ์มาแล้วครับมาเพื่อเสิร์ฟครับ21-13นี่ครับเขาต้องขยับไปตั้งกับมีหยาง
ไหลหลังครับตีบอลไหลหลังของเขาใส่นุสลาครับ14-21ครับ
ผลัดกันได้คนละแต้มไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่เดือดร้อนนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญเซงชุนเล่ยเสิร์ฟดีเสิร์ฟ ปักลงเลยนะครับเสิร์ฟมุดลงเดี๋ยวดูครับ เขาจะทำได้ดีเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า อันนี้เสิร์ฟไม่ถึงกับมุดลงเอาครับเลือกตี มีอย่างให้ไหลหลังมาบล็อก
เพราะว่าปลื้มจิต
เกือบอยู่
ขยับมาอย่างนี้แล้วนะครับเสียหลักแล้วนะครับไม่ทัน
มาเราเบรกเกมเลยครับ ไม่ยอมให้จีนไล่มาใกล้ครับชิงขอเวลานอกก่อน โค้ชออสนี่ คุณ สอนสวรรค์ผู้วิจิตร ตั้งใจยาว่าเป็นเทพออสเลยนะครับ ถือว่าเป็น โค้ชที่
นอกจากจะเป็นอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติแล้วนะครับก็ศึกษาเรื่องวอลเลย์บอลพอสมควรนะครับ
ครับ
มี สถิติทีมงานทุกอย่างครับเมื่อคุณณัฐพลหรือว่าปิยะศรีสมุทรนาคครับอดีตมือเซตทีมชาติไทยนะครับคุณดนัยนะครับ
ดนัยศรีวัชระ
ทีมงาน
เมธากุลนะครับนี่ครับโค้ชออส
กิตติพงศ์วัชตะเกรียงไกร
นี่ไม่ได้ ส่วนใหญ่จะไม่ได้เสิร์ฟ ครั้งเดียวเลยนะครับสำหรับเซงชุนเล่ย ต้องตื่นตัวตลอดนะครับ ให้เข้าเร็วว้าวมา เป็นเพราะเขาเสิร์ฟดีนั่นแหละครับ
เขาเปิดยากเลยครับจังหวะนี้ชิดตะข่ายเลยนะครับก็เลย
ครับ ต้องอย่าเผลอนะครับตอนนี้จาก7เหลือ5แล้วนะครับแม้ว่าห่างแต่ว่า
เล่นยาก
ต้อง ขยับขึ้นมานะครับในการรับเสิร์ฟขยับขึ้นมาให้เข้าจุด นะครับตั้งให้สูงแล้วตีโอ้โห
โอ้บล็อกอยู่เลยครับ หุยครับหุย มาครับ17-21ครับเหลือ4แล้วนะครับจาก7มาต้อง
สองครั้งติดเลยครับขอเวลานอกเพราะว่า อย่างที่เรียนครับเซงชุเล่เนี่ยสังเกตนะครับเสิร์ฟดีมากเสิร์ฟจี้เขาเสิร์ฟจี้ได้ครับแม่น
ครับ ก็เขาลดแต้มไป4แต้มนะครับจาก8แต้ม แต่เขาก็ขึ้นคนเดียวนะครับหุย เสียดายครับมันเสียดาย
คือเซตต้องสมบูรณ์แบบจริงๆนะเซตกลับหลังไปนะครับไม่ใช่เซตหันหน้าเซตไปง่ายๆ
เอาครับ
ก็เรียนท่านผู้ชมว่าเราชมต่อเนื่องกันเต็มๆตอนนี้ไม่ว่าจะช่วงพักเทคนิคทำเอาเวลานอกเทคนิคหรือว่าช่วงพักระหว่างเซตนะครับชมกันยาวเหยียดไปเลยครับ เราไม่มีโฆษณาในช่วงเวลาที่เหลือเลยครับ โฆษณาเรา หมดแล้วนะครับ ดูครับเซงชุเล่ เราดูเขาเนียนเขาเน้นทุกครั้งนะครับที่เสิร์ฟ ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วครับ
อ้าวขึ้นรอครับ22ครับ
มา คือพอรับบอลเสิร์ฟได้อย่างนั้นนี่แม่ต้องบอกว่า ได้ไป 90% นะครับ
ครับ
มาริกาเสิร์ฟ 22-17 เราไม่อยากเห็นเซตนี้ต้องเล่นถึงดิวส์นะครับ โอ
อ้าว้มีครับมา
ย มาเขา
ไม่น่าเชื่อครับ
คือออกออกแต่ว่าไม่ได้โดนตัวเขาแม่เราคิดว่าเขาหลบไม่พ้นนะครับแม่18-22นะครับฮุยเสิร์ฟนี่ก็เสิร์ฟดี ตามน้ำนั่นแหละครับโอ้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ
ได้ครับ ครับปลื้มจิตครับ
โอ้โหตบแบบต้องลุ้นเลยครับยิ้มเลยครับ
บอลเร็วของปลื้มจิต
นุสรากับปลื้มจิตโอ้โห
นะครับเราไปแตะที่23แล้วนะครับไปแตะที่23
ใกล้จะได้เซตนี้ครับวิรวันเสิร์ฟไม่เสิร์ฟหยอดนะครับ ตั้งให้สูงแล้วตี ลงครับลง
ลงครับลง
ไม่เป็นไรครับสลับกันได้แต้มเดี๋ยวเราก็ถึง25ยังจุดยิงเสิร์ฟ 19-23 ให้มาที่ออนุมาเอี้ยวตัวตีครับมา วันมันลึกมาทางซ้ายมากไปนิดนึง under ครับ under แล้วออนุมาใส่
ออกครับออก
ออกครับ
ขยับมาเหลือ3แต้มนะครับ20-23
ต้องรวมพลังให้ดีเพราะว่าเราขอเวลานอกไม่ได้แล้วด้วยนะครับ
ครับ
ต้องรวมพลังให้ดีครับ เรียกว่าโค้ชออสก็ซื้อเลยครับวัดเลยครับขอเวลานอกครั้งที่2เมื่อสักครู่อ้าวได้เข้าจุดเข้าให้เร็วครับ
ตีทางตรงครับได้ครับมาแล้วครับ
ฟ้องว่าออกมาจีนฟ้องว่าออกครับ set point เลยครับ set point 4 set point ของทีมไทย
ครับ
ด้วยมาตรฐานการเล่นในวันนี้นี่ต้องได้ครับยังไงต้องได้ ปลื้มจิตเซิร์ฟ set point ครั้งแรกในเซตนี้
โอ้เนี่ยครับ อาจจะขยับเรื่อง เปลี่ยนตัวช้าไปนิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นโค้ชออสเข้าไปบ่นๆนะครับเรื่องขาประภัยพันธ์
เพราะว่าปกติถาประภัยพันธ์จะต้องลงไปเสิร์ฟนะครับเอาครับมีหยางเสิร์ฟ ไม่เป็นไรครับเสียแล้วเสียไป เราได้บุกเลยครับเลือกให้ เรียบร้อยโอ้โห
เรียบร้อยครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ออนอุมาครับออนอุมาปิดเซตนี้ครับ
ไม่ต้องดิวครับไม่ต้องดิว เราชนะ 25-21 ครับนำ 2-1
ครับ เซตต่อไป จีนกดดันมากครับเซตที่4ดูอีกครั้งนะครับจังหวะนุสลาเซตแล้วมาออนอุมาบอลกลางครับเขา3คนเลยขึ้น3คน
ทั้งที่เขาอ่านถูกนะครับแม้ว่ามีอัมพรจะวิ่งหลอกไปเขาไม่ได้เทตามนะครับ
ครับ ครับ แต่เหมือนกับบล็อกก็ไม่ได้ยืนชิดนะครับบล็อกยืนห่างด้วยนะครับ3คน ก็ระแวงอัมพรอยู่นะ
ครับช่วงพักระหว่างเซตก็ดื่มน้ำกันได้นะครับ